เอามาเยอะเนี่ยแป้งว่าทานไม่หมดแน่นอน ดอกเงี้ยวเวลาผ่านกันแช่น้ำแล้วน้องเขาจะฟูขึ้นมาเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเมนูไหนๆถ้าใช้พริกแกงบ้านคุณนางทำเมนูแล้วก็อย่าลืมนะคะ ปรุงเกลือเพิ่มนิดหน่อยก็อร่อยแล้ว อื้อหืออื้อหือสีคือดีมากไอความร้อนตีขึ้นแบบนี้หอมฉุยเลยค่ะ ในตัวพริกแกงบ้านคุณนางจะไม่มีส่วนผสมของผงชูรสนะคะ แต่ถ้าใครที่อยากจะใส่เพิ่มก็เพิ่มได้ แต่ไม่เพิ่มก็อร่อยเหมือนกัน อยู่ที่รสชาติของคนกินเลย แต่เมนูน้ำเงี้ยวเนี่ยถ้าจะให้ครบก็ขอเลือดไก่อีกสักก้อนเถอะ ค่อยๆหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋าก้อนชิ้นพอดีแบบนี้ แนะนำว่าให้ใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เพราะน้องเขาเนี่ยค่อนข้างจะเปราะบาง ถ้าใครที่ใส่ตั้งแต่ต้นเนี่ยระวังจะเละเอาค่ะ ยิ่งตุ๋นยิ่งเดือดยิ่งนุ่มยิ่งอร่อย เส้นขนมจีนเอามาจับใหญ่ ๆ เลย น้ำเงี้ยวได้ทำจากพริกแกงที่เข้มข้นขนาดนี้เป็นของคุณนะคะ อือหือปาดสิทบพระเจ้าจอจังหวะนี้คือแบบตุยไปเลย น้ำเงี้ยวคือเข้มข้นสุดไรสุด คุณนางค่ะ คุณนางถ้ามันจะจึ้งขนาดนี้นะ สุดท้ายนี้ฝากพริกแกงบ้านคุณนางไว้นิดนึงค่ะ ใครสนใจลองจิ้มดูในตะกร้าก่อนได้